บ้านเราเนี่ยมีธุรกิจ SME ธุรกิจขนาดกลางขนาดเล็กที่เก่งๆ เยอะเลยนะครับ แล้วทางธนาคารไทยพาณิชย์เนี่ยเขาก็มีการจัดงานมอบรางวัล Bai Po Business Awards by Sasin รอบนี้เป็นครั้งที่ 18 แล้วนะครับ ใครได้รับรางวัลและธุรกิจเขาน่าสนใจอย่างไรบ้างติดตามกันดูครับ
เชิญค่ะ
วิกฤตโควิด -19 ที่ผ่านมาถือเป็นสถานการณ์ที่เต็มไปด้วยความท้าทายและพฤติกรรมผู้บริโภคที่เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง แต่ผู้ประกอบการ SME ไทยยังสามารถฟื้นตัวจากวิกฤต พร้อมสร้างภูมิคุ้มกันเพื่อรองรับความเสี่ยงในการดำเนินธุรกิจได้ และมีการเรียนรู้ที่จะปรับตัว พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสใหม่ที่สอดคล้องกับทิศทางตลาดในโลกอนาคต ธนาคารไทยพาณิชย์และสถาบันบัณฑิตบริหารธุรกิจศศินทร์แห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เล็งเห็นถึงความสำคัญในการส่งเสริม SME ไทยให้แข็งแกร่ง พร้อมผลักดันให้ธุรกิจดำเนินได้อย่างยั่งยืน โดยมอบรางวัลเกียรติยศแห่งความภาคภูมิใจของ SME ไทย Bai Po Business Award by Sasin ครั้งที่ 18 ยกย่อง 6 ผู้ประกอบการไทยที่ประสบความสำเร็จในมิติที่มีความสำคัญต่อการดำเนินธุรกิจและเพื่อเป็นแรงบันดาลใจแก่ SME รายอื่นๆ โดยมีดร.วิชิตสุรพงษ์ชัย นายกกรรมการธนาคารไทยพาณิชย์เป็นประธานมอบรางวัล
ครับธุรกิจ SME เองเนี่ยต้องบอกว่าในแง่ของจำนวนเองเนี่ยถือเป็น 95% ของระบบเศรษฐกิจไทยนะครับดังนั้นธนาคารไทยพาณิชย์ก็พร้อมสนับสนุน SME แน่นอนนะครับต้องเรียกว่าปัจจุบันนี้สินเชื่อ SME ของธนาคารเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 17% แต่นอกเหนือจากสินเชื่อ SME นั่นเองเนี่ยเราก็มีบริการในการที่จะให้ความรู้และองค์ความรู้ใหม่ๆให้กับ SME นะครับพร้อมกับการทำ business matching ในการที่จะให้ SME นั้นสามารถที่จะพบปะกับคู่ค้าและก็สามารถต่อยอดธุรกิจได้ และก็ที่สำคัญกว่านั้นนะครับเราเองก็มีโครงการดีๆอย่างเช่น Baipo Award เนี่ยครับในการที่จะ ให้คำแนะนำแล้วก็ เชิดชูเกียรติของ SME ที่เราเชื่อว่าตอบโจทย์ในการที่จะเติบโตไปสู่อนาคตนะครับ ผมในฐานะตัวแทนของเพื่อนพนักงานธนาคารไทยพาณิชย์ทุกคนนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับ 6 SME ที่ชนะรางวัลในวันนี้นะครับทั้ง 6 ท่านมีองค์ประกอบที่ครบถ้วนไม่ว่าจะเป็นการบริหารจัดการ สินค้าและบริการที่ยอดเยี่ยมและแนวทางการทำงานที่ถูกต้องนะครับผมเชื่อว่า 6 บริษัทนี้เองจะเป็นอีก 6 บริษัทที่ชี้ให้เห็นครับว่า SME ไทยนั้นยังมีความเข้มแข็งและสามารถไปต่อและก็ทำให้ประเทศไทยนั้นสามารถประสบความสำเร็จในระยะยาวได้ครับ
โดยผู้ที่ได้รับรางวัลประกอบด้วย 6 บริษัทได้แก่ บริษัท BCL 2002 จำกัด บริษัท PVT Manufacturing จำกัด บริษัท Food Equipment จำกัด บริษัทสิริบัญชาจำกัด บริษัทเอกราชอุตสาหกรรมกระดาษจำกัด และบริษัท Eminence International จำกัด
จริงๆ เราได้รับอยู่ 3 มิติด้วยกันนะครับ เรื่องหนึ่งคือเรื่องของ consumer focus เป็นเรื่องที่เราอย่างที่บอกเข้าใจลูกค้าอย่างจริงใจด้วยนะครับ ต้องเข้าใจเขาจริงๆ และเข้าใจเขาจริงๆว่าเขาต้องการอะไร เพื่อนำเสนอ value อะไรก็ตามที่ไปตอบโจทย์ลูกค้าได้ 2 เราได้เรื่อง entrepreneurship เราได้ว่าแบรนด์เราอยู่มา 70 ปี แล้วเรามีความตั้งใจที่เรามีความจริงใจกับลูกค้าที่เราจะนำส่งมอบ ความจริงใจคุณค่านี้ต่อไปในระยะยาว ไม่ใช่มองเห็นโอกาสในระยะสั้น 3 เราได้เรื่องของ branding and marketing แน่นอนเราเป็นแบรนด์แรกแบรนด์แอลกอฮอล์รายแรกด้วยซ้ำที่เอา branding มาจับเรื่องนี้ เราทำแอลกอฮอล์ให้เป็นที่จดจำ register ในใจผู้บริโภคว่าแอลกอฮอล์ต้องเป็นลักษณะนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้คือ 3 มิติที่ได้รับ แล้วก็ ทั้งหมดทั้งมวลเรามีความภูมิใจมาก แล้วก็ดีใจอย่างยิ่งที่สิ่งที่เราทำในองค์กร มีคนบุคคลภายนอกเห็นและรับรู้อยู่ว่าเราทำอะไร แล้วจุดยืนเราคืออะไร แล้วการที่เราได้รับการยอมรับแปลว่าเป็นข้อบ่งบอกหนึ่งว่าเราเดินมาถูกทาง และสิ่งที่เรากำลังเดินไปต่อ มันจะนำเราไปต่อในอนาคตได้ครับ
คือ เราอะทำธุรกิจมา 40 ปีนะคะ แล้วเราก็มีความรู้สึกว่าเรามุ่งมั่นที่จะ สร้างมูลค่าให้กับลูกค้าเสมอ เวลาที่เราไปพบลูกค้าเนี่ยเราจะเข้าไปฟังว่าลูกค้ามี pain point อะไร แล้วเราสามารถที่จะสร้าง value หรือว่าช่วยลดต้นทุน หรือว่าช่วยหา solution อะไรที่ให้เขาดีขึ้นได้บ้าง เพราะฉะนั้นวันนี้สำหรับมิติในเรื่องของพลังแห่งผู้ประกอบการกับเรื่องของ customer focus ในการสร้างความพึงพอใจให้กับลูกค้าสูงสุด มันเป็นจุดที่มันตอกย้ำในสิ่งที่เราทำมาโดยตลอดว่า จะเป็นกำลังใจให้เราได้ทำมันต่อไปนะคะ แล้วก็ สิ่งที่เราทำมาโดยตลอดเนี่ยก็จะ จนได้รับรางวัลเนี่ยคือจะสามารถที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับ SME อื่นๆนะคะที่ มีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาสินค้าและบริการของตัวเองเพื่อผู้บริโภคมากๆต้องใช้พลังมากๆต้องใช้ความมุ่งมั่นตั้งใจมากๆก็จะได้มีแรงบันดาลใจแล้วก็ผลักดันตัวเองให้สู้ต่อไปค่ะ
เป็นความภาคภูมิใจมากๆ แล้วก็เป็นแรงผลักดันให้เราทำในสิ่งที่เราเชื่อมั่นต่อไป คือเราต้องการที่จะเป็นผู้นำด้านนวัตกรรมทางการแพทย์ที่ตอบโจทย์ด้านความต้องการทางสุขภาพ ปัจจุบันเนี่ยอดีตเนี่ยเราเป็น trading มันเป็นบริษัท trading แต่ปัจจุบันเนี่ยเราพยายามวางตำแหน่งของเราเป็น solution provider ถ้าเห็นในเรื่องถ้าคิดถึงด้านการแพทย์และสุขภาพ เราน่าจะเป็น แบรนด์หนึ่งบริษัทหนึ่งที่ทำให้ผู้บริโภคเนี่ยคิดขึ้นมาได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็พยายามที่จะสรรหานวัตกรรม พร้อมกับเราพยายามทำ house brand ของเรา เพราะว่าเรามองว่าในเรื่องของช่องทางการจัดจำหน่ายเนี่ยของเราเนี่ยมีครอบคลุมทั่วประเทศ มีหลายช่องทางไม่ว่าจะเป็นคลินิก โรงพยาบาล โรงงาน ร้านขายยา Modern Trade เรามองว่าตรงนี้คือจุดแข็ง เราก็เลยมีแผนที่จะขยายผลิตภัณฑ์รวมถึง house brand ของเราออกสู่ตลาดมากยิ่งขึ้นค่ะ
การพิจารณาตัดสินรางวัล Bai Po Business Award by Sasin ประกอบด้วยคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิจากหลากหลายแขนง ผู้ประกอบการที่สมัครเข้ารับการพิจารณาไม่จำเป็นต้องเป็นลูกค้าของธนาคารไทยพาณิชย์หรือศศิน ผู้ที่สนใจสามารถสมัครหรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ www.baipobusinessaward.org หรือโทร 02 218 4001-9 ต่อ 179
นี่คือตัวอย่างของธุรกิจที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็เอาตัวรอดผ่านโควิดไปได้เป็นอย่างดี ปีหน้าอาจจะเป็นธุรกิจของท่านก็ได้นะครับ ลองปรึกษาทางไทยพาณิชย์ดูครับ